สวัสดีครับอยู่กับต้นไม้และพี่นกยุงนะครับ
สวัสดีค่ะ
กับพวกเราในรายการเมนูตาโต พี่นกยุงครับเนี่ยมันจะใกล้ถึงวันแม่ครับพี่นกยุงกลับบ้านไหม
กลับบ้านว่าจะกลับบ้านไม่ได้กลับบ้านนานมาก
ไหนๆจะวันแม่ครับเนี่ยพี่นกยุงแบบมีเมนูที่แบบอยากแจกหรือแบบอยากแนะนำกับผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าแบบว่า
อืม อืม
จะเป็นเมนูใหม่ที่แปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือคิดแล้วก็ขำคือ เคยถามหลายๆคนว่าตอนวันแม่อะคือเขาซื้ออะไรไปฝากคุณแม่บ้างเออหนึ่งคืออาจจะเป็นเค้กหรือว่าเป็นวัตถุดิบอย่างเช่นไข่ไก่อะไรเงี้ยเพื่อจะแบบว่าให้คุณแม่อายุยืนขึ้นแต่คือมันตลกตรงที่แบบว่า
อืม อ่า อ่า เฮ้ยผมเห็นนั่นนึงสวัสดีครับแม่ผมซื้อวุ้นเป็ดมาฝากครับแม่
อะไรนะ จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือตอนกลับบ้านทุกเทศกาลวันแม่คือจะเห็นวุ้นเป็ดเต็มตู้เย็นเออ
จริงเหรอ จริงๆมันสื่อได้หลายแบบนะครับแบบขนมที่อบอุ่นเหมือนหงส์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
อื มอืม
อืม
แต่ว่าพอเหมือนมันมีวุ้นแล้วแต่เราก็เลยว่าถ้ามารีมิกเป็นเครื่องดื่มเราอยากให้มันไม่ใช่นม
ครับ ไม่ใช่นม
เพราะเดี๋ยวมันจะอิ่มเกินไปเออเราเลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นโซดาคิดว่าน่าจะโอเค
อืม ครับผม feel เหมือนแบบอยากทานแล้วสดชื่นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม เออคิดว่าดีกว่า
หรือทานแบบช่วงร้อนๆฝนอากาศเปลี่ยนด้วยอะไรอย่างนี้
ดีกว่าใช่ใช่อืม เลยลองคิดอันนี้แหละ คือเรารู้สึกว่าเราหยิบวัตถุดิบอันหนึ่งขึ้นมาแล้วรู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยยังไม่เคยลองกินเลยของคอปแมนเลยคิดว่าอ่ะวันแม่ทั้งทีขอเบิกเมนูเนี้ยขึ้นมาทำ
ครับ อืม ว้าว
แต่จริงๆมันก็เขาเรียกว่าหลายๆที่ก็ทำแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นไซรัปของเราอ่ะน่าจะแบบโดดเด่นขึ้นมานิดนึงครับ
แล้ว อันนี้คืออยากทำเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นชื่อเมนูว่าอะไรครับพี่นกยุง
อืม ชื่อว่า GRAND BLUE
แกนบลูสะกดยังไงบ้างครับหรือแบบกาลาแกนบลู
yeah Grand Blue เลยที่แปลว่าแบบทะเลกว้างไกลสีฟ้าอะไรประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ทะเลกว้างไกล โอ้ทะเลแสนงาม <laughs> อย่างนั้นเลย
ฟ้าสีครามสดใส
<laughs> หลุดอีกแล้ว inspiration ดีกว่าครับว่าแบบ
นี่แหละเริ่มจากน้องวุ้นเป็ดที่มันมีหลายสีแต่เรารู้สึกว่าเออถ้าอยากเล่นสีกับวันแม่ก็ต้องเป็นสิ่งนี้เท่านั้นก็เลยว่าเออเอาสีมาเล่นกับวันแม่ดีกว่าแต่ว่าใส่โซดาแทนนมเอา
น้องวุ้นเป็ด อ่า อ่า ครับผม อ่ะ ผมก็อยากรู้แล้วว่าพี่นกยุงคิดเนี่ยมันต้องลึกล้ำอีกแล้วแต่ว่ามันจะแปลกใหม่หรือจะแตกต่างจาก เมนูทั่วไปยังไงนะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าไปครับ
ไปครับ โอเค
มาเริ่มเลยนะครับพี่นกยุงแนะนำวัตถุดิบหน่อยครับพี่นกยุงว่าวันนี้พี่นกยุงมีวัตถุดิบอะไรบ้างที่มาชง
โอเค
นั่นก็คืออะไรครับ
ชานชัน
ชาอัญชันของเรานะครับ
ใช่
ตัว ใบชาผสมบดดอกอัญชันตาคอฟแมน
ใช่รู้สึกว่าอันนี้เขาเรียกว่าทุกที่อะทำกันค่อนข้างน้อยใช่ป่ะเพราะเดี๋ยวอันนั้นบูมเดี๋ยวอันนี้บูมแล้วแบบ
ครับผม ใช่แต่ของเราก็มีโดยเฉพาะเนาะ
ลองแตะอันนี้ขึ้นมา
แล้วเป็นไรครับไซรัป
อันนี้เป็นไซรัปคอฟแมนของกลิ่นเลมอนค่ะ
คอฟแมนกลิ่นเลมอน
ใช่
เจ้มจน
เจมจน
อ๋อเข้มข้น
นี่แหละเจออันนี้แหละแล้วรู้สึกว่า น่าจะเปลี่ยนแปลงเมนูได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีหยอกเกลือนิดหน่อยเพื่อ drop นะคะแล้วก็ชูอัญชันขึ้นมาแล้วก็ใส่โซดาครับผม
หยอดเกลือ ครับผม ครับผม
นี่วันนี้เราแนะนำตัวนี้ที่ชื่อว่า French press เดี๋ยวเราจะเอามาแช่ชาอัญชัน
อ๋อ วันนี้ใช้ตัว French press นะครับเป็นพิเศษที่เอามาแช่กองชา
ใช่ ใช่เพราะรู้สึกว่าใช้งานสะดวกมากถ้าแล้วแต่ว่าบางคนบอกว่ามีหม้อมีกระทะเอามาทำชามาซื้อนี้แหละดีกว่า French press ของเรา
นี่แค่วัตถุดิบนะครับก็ถือว่า เร้าใจแล้ว
ใช่คือไม่ต้อง
แต่ว่ามันแปลกใหม่มากเลยนะปกติที่ผมเห็นทั่วไปอ่ะเขาจะใช้แบบนมอะไรเข้ามา
มีแบบน้ำผึ้งมะนาวแต่เรารู้สึกว่าอยากเปลี่ยนลองเปลี่ยนบ้างแล้วใช้อันเนี้ยใช้แค่อันเนี้ยอร่อยเลยจบ
ครับผม แบบอยากรู้ละไปลองทำเลยไหมครับ
ได้ โอเคได้ครับ
ไปครับท่านผู้ชม
ผู้ชมอยากได้ความเข้มบางน้อยจัดแค่ไหนคือตวงเอาได้ตามอัธยาศัยเลยนะแต่ว่าวันนี้ที่เรารู้สึกว่า
ครับ
มันเข้มเหมาะกับไซรัปของคอฟแมนอะประมาณ25กรัม
ครับ ที่พี่นกยูงได้ลองทดสอบแล้วเนาะ
ถูกต้องคือใส่เยอะก็เข้มไปลด ไม่อยากให้ใส่ความหวานเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะไป drop ทุกอย่างมันจะไป drop อัญชันด้วย
แล้วมันจะ drop ตัวหลักของเราครับผม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน
น้ำร้อนเท่าไหร่ครับพี่นกยูง
ใส่สักประมาณสัก50ค่ะ
50 ml นะครับ
ใช่ ลองชั่งดูว่ามันจะ
ใส่น้ำร้อน 50 ml
ได้หรือเปล่า
นะครับ
เดี๋ยวนะอ่ะ50 ml อันนี้ถ้าวัดกับสเกลก็น่าจะประมาณ100กรัมครับผม
โอเคงั้นก็ตีไปว่าพอใส่ผงอัญชันแล้วก็ใส่น้ำแล้วเนี่ยก็รวมให้ได้100 กรัม
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะคนนิดหน่อยแล้วก็ตัวทามอก็จะมีตัวจับเวลา
ครับผม ครับผม
3 นาทีค่ะ
พอเราใส่น้ำกับผงเข้าไปแล้ว100 กรัมเนี่ยเราต้องจับเวลา3
ใช่
นาที
อ่ะรอ3 นาทีปุ๊บ
โอเค
เราก็รอเขาไว้แล้วเรามาปรุงเบสของเราต่อได้
โอเคครับระหว่าง3 นาทีก็สามารถจับเวลารอได้นะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านหรือซื้อ mini scale ของเราก็ได้นะเรามีขายจับเวลาได้ด้วย
<laughs> เออ
เกลือ
base แรกที่ลงคือเกลือค่ะ step แรก base แรกที่เราลงคือเกลือค่ะ
ครับผม
หยอดเพื่อให้ชูรสขึ้นมานิดนึงสัก2หยด
ชูรส
ไซรัปเลมอนอันนี้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมอยากได้หวานน้อยหวานมาก
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือ base balance ที่สุดก็ใส่ประมาณ 15 กรัมได้
แป๊บนึงได้ไหม
โอ้โหแล้วแกะขวดใหม่ด้วยใช่
หอมอ่ะ นี่เปิดปุ๊บนี่
อันนี้คือดีมากคือลองชิมลอง test กับตัวอื่นแล้วไม่เข้าต้องตัวนี้เท่านั้นใช่
เต็มจนเลย
เหมาะกับอัญชันอันนี้ใส่15 กรัมค่ะ
ครับผม15 กรัมนะครับ
โอเคขออนุญาตคนนิดนึง
เฮ้ยผมแอบเห็นบางอย่าง
พอ
ครับ เขาเตรียมมาโดยเฉพาะนะครับไปแอบเด็ดข้างบ้านมา
2 นาทีกว่า โอเคต่อไปใส่โซดาค่ะ
โอเคครับ ใส่โซดารอไว้เลย
อันนี้ใส่ 200 กรัมครับผม
โอเคครับใส่200กรัม
บางคนถามว่าเยอะไปไหม200 กรัมลดได้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า balance ที่สุดก็ประมาณนี้
ครับ โอเค พอใส่ 200กรัมแล้วก็ทำไงต่อครับพี่นกยุง
ใช่ เอาคนให้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งรอเพื่อที่จะสกัดอัญชันออกมานะคะ
โอเค
พอแล้วแหละ โอเค
ก็ได้เวลาแล้วนะครับ3 นาทีพอได้นี่ต้องกดยังไงบ้างครับพี่นกยุง
พอแล้ว นี่ ทำให้ดู คือมันจะมีตัวกรองใบชาอยู่เนาะรอแค่ดันน้องออกไปปึ๊บ
โห ครับผม
แล้วมันก็จะมีฝาปิดเพื่อที่จะเทเขาลงมา
ครับผมโอ้
เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งอันนี้รอดีกว่า
ครับโอ้
ขออนุญาตใส่น้ำแข็งนี้แล้วกัน
ผมถือว่ามีแค่นี้ก็สามารถกรองชาได้แล้วนะครับแล้วถ้าเป็นพวกชานมชาเขียวอย่างเงี้ยครับพี่นกยุงสามารถมากรองในนี้ได้ไหมครับ
อุ้ยได้หมดเลยมันเรารู้สึกว่าสกัดกับตัวนี้แล้วอ่ะมีความรู้สึกว่ามันให้กลิ่นชารสชาติชาชัดมาก
อ๋อ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเราขอเทเพื่อที่จะ
โอเคพอได้แล้วก็เทโหง่ายๆแค่นี้เองอะครับ
รองรับก่อนใช่เอาแค่นี้นะ
โหแต่สีเข้มมากเลยนะอัญชันอะ ขอดมหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ดมเอ้าดมแก้ว
แต่ไม่แก้วนะเมื่อกี้
เออ
โอเค นี่เทลงไป
ว้าว
แค่ประมาณนี้อุ้ย นี่ขอวาง prop ซะหน่อย
เมนูนี้สำหรับคุณแม่ ถ้าคุณแม่ดูอยู่ต้องภูมิใจ
แม่ค่ะ GRAND BLUE ค่ะ
ได้แล้วนะครับกับเมนูที่ชื่อว่า
แกรนบู
แกนบู นึกถึงทะเลอันกว้างใหญ่
ใช่
เปรียบเหมือนความรักของแม่ที่แม้แต่มหาสมุทรก็ยังเทียบเท่าไม่ได้
เฮ้ย โคตรซึ้ง
จริงๆผมมีกรมาให้วันแม่ด้วยครับ
อุ้ย
เป็นที่คิดเมื่อเช้าเลยไหนๆเป็นในรายการละ
ว่า
ให้ถ่าย ถ่ายไม่ได้หรอกเพราะมันออกมาจากใจ
อุ้ย
ได้ครับ
ว่ามา
กรนี้มีชื่อว่าใครเล่าจะรักเราเท่าแม่ รักที่แท้ที่เที่ยงไม่เบี่ยงบายรักที่เริ่มแต่ต้นไปจนตายไม่กับกายสึกก่อนไม่ค่อนแค้น เพราะ ว่ากรนี้ครับ
I love you นะหมามี
เป็นกรที่ผมตั้งใจคิดออกมาว่า
เฮ้ยอันนี้คือคิดเองเลยเหรอ
ใช่ครับเมื่อเช้าแบบเราเปรียบเทียบความรักของแม่ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคหรืออะไรนะครับเราก็สามารถนึกถึงแม่ได้เสมอคนที่อยู่ข้างเราใช่ครับ
เฮ้ยบุญคุณเขาใช่
โอเค
น่ารักมาก
ไหนๆเราพูดถึงแม่ละได้เมนูละ เดี๋ยวจะเศร้าร้องไห้ก่อนคิดถึงแม่ครับเราก็ได้ครับกับเมนูแกนบู
แกรนบู โอเควันนี้เราแนะนำให้คนเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นทะเลที่มีแต่ความรักของแม่
ได้ครับ
ให้เราคนเหรอ
ได้อย่าให้ผมคนเลย เชงเช
อุ้ย
ง
เธอเราไม่ได้เห็นสีน้ำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
เอา ถือว่าทำให้คุณแม่ทานได้เลยเนาะ
คุณแม่ต้องอึ้ง
ใช่แบบกลับไปหาคุณแม่ชงให้เขาดื่มสักแก้วแม่ครับอ่ะผมทำให้กินวันแม่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับมันมีคุณค่าทางใจมากกว่าสิ่งของที่เราซื้อให้อีก
ใช่ใช่
อ่ะเรามาชิมกันเลยนะครับคนเสร็จแล้วก็สักหน่อย โอ้โหสีสวยนะครับเนี่ย
ชอบจัง
ตามธรรมเนียมการเดิม เช็ด นี่อุ้ยแต่แก้วผมใหญ่กว่านะ
เฉีย ไม่เป็นไรหรอก อร่อยใช่ไหมพูด
ที่ต้องกินให้หมดแก้วอ่ะ
ใช่ไหม
คือ
คือมันดีมากจริงๆ
มันหอมของกลิ่นอัญชันแล้วมันกินเพลินได้แบบ ง่ายด้วยนะครับ
คือใส่ไซรัปแค่เนี้ยอัญชันมันชูกลิ่นเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปด้วย
เพราะว่าแต่ว่าก็ควรเหยาะแบบน้อยๆเนาะตามที่พี่นกยุงบอก
ใช่เดี๋ยวเหลือให้โปรดิวเซอร์ด้วยเพราะว่าเขาชอบกินโซดา
อ๋อใช่ ขาดไม่ได้เลยคนเนี้ยโซดา
โซดา
เพราะว่าเขาต้องมีความซ่าแซ่บสวง
<laughs> เออเดี๋ยวไม่มีแรงทำงานอร่อย
ผมยังกินสองแก้วเลยอ่ะ
จริงๆดอกไม้กินได้นะเราล้างมาแล้ว
ผมว่าหอม หวาน
อัญชันคือที่นี่คือดีเนาะเพราะว่าตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราสกัดน้อยไปอะเขาไม่ออกเลยแต่พอสกัดประมาณเนี้ยสีออกกลิ่นออกรสชาติยังไม่ไปไหนเลยนี่แหละใส่โซดานะเนี่ยปกติคือหายแล้ว
drop เลยใช่ไหม
แต่ต้องเป็นของ Coffman เรารู้สึกว่ามันเข้มข้น
ครับ แต่ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจวัตถุดิบของเรานะครับที่เอามาวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่นกยุง
มีสลับคอมแมนกลิ่นเลมอนค่ะกับ
มีสลัดคอแมนมี
ชา
ชาดอกอัญชันนะครับแล้วก็อุปกรณ์เป็นตัว
ชาบด เฟรนช์เพสครับ
เป็นเพชรหรือตัวกากองชานะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่
อืม
Facebook กาแฟสด Coffman หรือ Line @coffmancoffee และถ้าวันนี้นะครับชอบคลิปของพวกเราสองคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Coffman X Rico ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการเมนูตาโต้
สวัสดีค่ะแกนบูแกนบูแกนบู
แกนบู